สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็มา ผลิตตุงอ้อหลองกอง ก็ ปรับปรุงไหม อันนี้ก็ของใส่เข้ม ก็บอกเพื่อนๆส่วนหลองกองนะครับก็คือ เครื่องมือของผมก็อ้อผลไม้ได้มากกว่า20ชนิดนะครับ การมาได้เพิ่มเติมกัน ตรงนี้ติดไปนิดเดียว <coughs> อันนี้ปรับปรุงไม้อ้อหลองกอง วันนี้ผมก็ไม่ทำสวนวันนี้ไม่ไปปลูกยาง ก็ทำสวนอยู่ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับพอมาตรงนี้ก็ กลางๆนิดตี เปิดก็ให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ด้านนี้ปั้นไว้3 รอบ 3 รอบ4 รอบก็ได้2 รอบก็ได้แต่ว่าแต่เปิดให้เปิดไปลองกันเลย ก็เข้าไปทางข้างใน แบบนี้มันจะเรียกว่าหมดจะเข้าไม่ได้ ก็ไปทางข้างในเดี๋ยวก็มาทำผมไว้มาใจกับเครื่องมือก็ผลไม้เปิดเพื่อให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมตรงนี้ก็ ทำวิดีโอแบบ การใช้เครื่องมือมันมีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วในจอของผมการใช้เครื่องมือ ก็ให้เปิดมาได้เพิ่มเติมนะครับเนี่ยไปใช้กับเครื่องมือก็ลองของนะครับคลิปนี้พิเศษ จองผมก็สอนออนไลน์นะครับที่ว่าผมสอนออนไลน์ ก็100 บาทเรียนรู้ได้นะครับจ่ายเครื่องมือของผม โอนเข้าบัญชีผม100 บาทก็คือจ่ายได้ตลอดกาลนะครับ จ่ายได้ตลอดไป เพื่อนๆมีส่วนลองของ เพื่อ มีประโยชน์กับเพื่อนๆให้เพื่อนพอใจก่อนแต่ว่าโอนเข้าบัญชีผมนะครับนะก็ฝากกดติดตามก็ให้มาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ